สวัสดียามบ่ายบ่าย บ่ายแก่ๆค่ะ บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ย ดูหน่อยสิ นิด อ๋อ สิบห้าสามสิบสอง สามโมงครึ่งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากไป กายภาพบำบัดมาสองครั้ง แล้วก็ หมอมานวดให้ แล้วก็นวดเองตลอดค่ะ อย่างวันนี้ก็นวดตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่ ก็นวดไปหลายยก ประคบ ประคบแผ่นแผ่น ร้อนนะคะ ที่เสียบไฟฟ้าค่ะ ประคบ แล้วก็ นวด ยาหม่อง หมอชีวก แล้วก็ หัดเหยียบเนี่ยค่ะเหยียบได้เกือบสนิทแล้วค่ะ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกนิดเดียว สู้ต่อไป ต้องกระดกขึ้นค่ะ กระดก ขึ้นแล้วก็ กระดกลง เนี่ยค่ะวันนี้ก็ทำหลายรอบแล้วค่ะ รอบละห้าครั้ง อะไรลูก ทองขาว ทำต่อไปค่ะ <laughs> นี่ออกมาข้างนอกเดี๋ยวลูกจะปรับทำนี่ให้ใหม่ เอาค้อนมาทุบหิน ตอนแรกก็ว่าให้หิน จะได้นวด นวดฝ่าเท้าแต่มันเป็นหินเหลี่ยมค่ะไม่ใช่หินกลม เดี๋ยวให้ลูกเอาน้ำ ลดแล้วก็เอาค้อนมาทุบ แล้วก็ เอาดินดำมาปูแล้วซื้อหญ้ามาปูใหม่ ทับอันเก่านี้ไป <laughs> จะได้ หัดเดิน <laughs> ต้องขยันค่ะ ขยันหัดขยันนวด ขยันทำสวัสดีค่ะ <laughs>